สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง eboon Channel วันนี้นะคะทุกคนแบบว่าอีบุญมีความตื่นเต้นมากๆนะคะตามหัวข้อเราเลยนะคะทุกคนก็คือตัดผมตัวเองจ้า การตัดผมในวันนี้ก็คือไม่รู้ว่าจะรอดหรือจะร่วงนะคะวันนี้ต้องติดตามกันไปนะคะแล้วก็ให้กำลังใจเราด้วยนะคะก่อนที่จะไปรับฟังและชมคลิปนี้นะคะก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะวันนี้นะคะเหตุผลที่อีบุญจะมาตัดผมนะคะก็1คือผมอีบุญนะคะมีความยาวมากแล้วแล้วก็รู้สึกว่ามันดูแลยากแล้วก็เลยจะมาตัดให้สั้นลงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คืออีบุญยังไม่เคยตัดผมเลยหรือเคยเล็มอยู่นะแล้วแต่ก็คือไม่ได้ตัดแบบเป็นทรงนะคะอยู่คือไว้นานมาก1ปีแล้วก็มีความยาวมากๆแล้วก็มันจะทำให้พันกันแล้วก็แบบผมมันตรงแล้วมันหนักแล้วรู้สึกว่าหนักหัวมากๆรู้สึกว่าหนักหัวจริงๆนะคะเลยจะมาตัดวันนี้และอีกอย่างหนึ่งนะคะมันจะช่วยให้เราประหยัดเงินได้ด้วยนะคะเพราะว่าเราไม่ต้องไปร้านนะคะเพราะว่าช่วงนี้โควิดแต่ก็ นั่นแหละเป็นช่วงที่แบบว่าทุกคนก็ต้องแบบอยู่บ้านบ้างหรือว่าใครที่แบบว่า ช่วงนี้แบบเงินไม่ค่อยมีอ่ะแบบอีบุญก็ไม่ค่อยมีนะคะก็จะแบบไม่ต้องไปร้านเพื่อจะได้แบบประหยัดค่าใช้จ่ายน้อยลงนะคะเดี๋ยวเราจะมาตัดเลยตื่นเต้นมากนะคะแต่ก่อนที่จะตัดนะคะอีบุญก็ได้ไปดูคลิปเพื่อนๆใน YouTube นะคะขอขอบคุณด้วยนะคะที่มาแชร์ วิธีการตัดนะเดี๋ยววันนี้อีบุญจะเอาวิธีของเพื่อนๆที่ของช่องอื่นนะคะมาตัดนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะสวยไหมโอเคปะเดี๋ยวไปดูนะคะว่าอุปกรณ์ของเรามีอะไรบ้างไปดูกันได้เลยค่ะอุปกรณ์อันแรกนะคะวันนี้เราต้องเตรียมหวีนะคะทุกคนจะเป็นหวียังไงก็ได้นะคะเพื่อที่จะให้จัดทรงผมเราให้แบบมีความ เขาเรียกว่าอะไรให้อยู่ทรงให้จัดทรงให้แบบไม่พันกันนะคะจะได้ตัดง่ายเนาะอันดับ2นะคะก็จะเป็นกรรไกรนะคะจะเป็นกรรไกรยังไงก็ได้นะคะกรรไกรตัดผ้าขอให้มีความคมเล็กน้อยนะคะอันดับต่อไปนะคะอุปกรณ์ต่อไปก็คือยางนะคะรัดผมนะคะจะเป็นยางแบบไหนก็ได้นะคะวันนี้บุ๋มขอเป็นยางแบบเส้นนี้เลยนะเห็นไหมยางรัดแกงนะคะทุกคนก็อาจจะมีความแบบมันอาจจะกินหัวได้นะแต่อีบุญชอบเพราะว่ามันแน่นดีอันดับต่อไปนะคะก็จะเป็นอุปกรณ์ที่4นะคะ1 2 3 4อุปกรณ์ที่4ก็จะเป็นกรรไกรแบบซอยนะคะหรือว่าอันนี้ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะใช้กรรไกรธรรมดาซอยได้เหมือนกันนะอุปกรณ์ก็จะมีเท่านี้นะคะทุกคนก็ไม่เยอะนะคะเดี๋ยวเราก็หาอะไรก็ได้นะคะมาคลุมแบบนี้อีบุญก็ได้เตรียมผ้านะคะมาคลุมเพื่อที่จะไม่ให้เศษผมนะคะร่วงนะคะ
อันนี้ก็คือสภาพผมของอีบุญนะคะ ก่อนที่จะตัดผม
ขั้นตอนในการเตรียมผมนะคะ
นะคะ
วันนี้อีบุญก็จะไปสระผมมาแบบหมาดๆนะคะ ทุกคนแบบให้หมาดๆแล้วก็เตรียมมา ตัดได้เลยนะคะ อันดับแรกเราจะมารวบผมมาข้างหน้าให้หมดนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดู
อันดับแรกนะคะ อีบุญก็จะทำการเก็บผมรวบผมนะคะ เก็บให้หมดมาด้านหน้าให้หมดเลยนะคะ ต่อด้วยการมัดนะคะ เป็น3ชั้นนะคะ กะประมาณเอาว่าเราอยากได้สั้นได้ยาวนะคะ วันนี้บุญก็เลยทำเป็น3ชั้นนะคะ เพื่อตัดนะคะ อีบุญจะตัดชั้นที่3นะคะ วันนี้บุญก็จะไม่ได้เน้นสั้นจนเกินไปนะคะ เพราะว่าตัดครั้งแรกกลัวเสียนะคะ ทุกคน ตัดออกมาแล้วค่ะทุกคนนี่นะคะ โอ้ยใจหายนิดหนึ่งนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพื่อความสวยเสร็จแล้วนะคะ เราก็ซอยผมนะคะ ให้มีความบางลงนิดหนึ่งนะคะ เพราะผมอีบุญหนามากเสร็จแล้วก็ปล่อยชั้นที่2ลงมานะคะ แล้วก็ทำการจัดแต่งทรงผมนะคะ อาจจะเล็มออกนิดหนึ่งก็ได้นะ นาทีระทึกก็มาถึงนะคะ เราก็ปล่อยหมดนะคะ จัดแต่งทรงผมดูนะคะ โอ้ยตื่นเต้นเล็กน้อยนะคะ หุยมันก็ออกมาน่าจะเก๋นะ โอ้ยเก๋อยู่เด้อหลังจากตัดนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จัดทรงผมแต่งง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็สังเกตได้ว่ามันจะเป็นตัว V นะคะ เป็นทรง V นะคะทุกคน
นี่นะคะก็ตัดไปแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็แบบเนาะมันก็เสียดายนิดนึงเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ปล่อยให้ยาวใหม่ได้นะคะ เพราะว่ามันก็สะดวกสบายแต่การทำต่อเราด้วยในการทำผมนะคะ ทุกคน สำหรับวันนี้นะคะ หากใครนะคะ ชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ไม่ชอบก็กดไลค์เหมือนกันสำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ